สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดตู้บอนสีนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาชม มีหลายสายพันธุ์นะคะ นี่สีแจ่มๆก็มีนะคะ ใครสนใจพันธุ์อะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ นี่นะคะ หรือว่าแคปรูปทักแชทมาก็ได้นะคะ ให้ดูฝั่งนู้นด้วยนะคะ กำลังสวยๆเลยนะคะ มีตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยนะคะ แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ
สวัสดีครับสวนสานิตบอนสีพิจิตรนะครับผมวันนี้มีไม้หลักสิบถึงหลักร้อยมาแบ่งปันนะครับ อันนี้นะครับมานางพิมพ์ราคา เก้าสิบบาทนะครับผมอันนี้เป็นลูกไม้นะครับทรงสวยตัวนี้ราคาเก้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นสุโขทัยนะครับผมนี่ครับทรงนี้นะครับราคาเก้าสิบบาทเท่ากันทุกต้นนะครับจันฉายราคาเก้าสิบบาทนะครับ ม่วงมงคลไซส์นี้นะครับราคาเก้าสิบบาทนะครับผม ไม้มันทกะนะครับผมต้นนี้ราคาเก้าสิบบาทนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นไม้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะมีเมืองนครพนมนะครับผมนี่ครับทรงสวยๆเลยครับผมแล้วก็ เป็นอรุณชนะนะครับนี่ครับเป็นบอนกาบทรงสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเป็นพญานาคราชเป็นบอนกาบเหมือนกันนะครับเป็นบอนกัดสีครับผมสวยๆแบบนี้เลยครับผมต่อไปเป็น เลไลนะครับนี่ครับทรงเป็นพุ่มเลยนะครับสวยมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น อัสดงนะครับผมนี่ครับอัสดงเทพอัสดงสวยมากเลยนะครับผมนี่ครับ แล้วก็จะเป็นบอนเก่านะครับผมนี่ครับบอนเก่า สวยมากเลยนะครับตัวนี้ราคาทั้งหมดนี่นะครับราคาอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมทั้งหมดนี่เลยนะครับต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทรงสวยๆเลยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นไม้ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อไปเป็น ตัวนี้นะครับสวยๆแบบนี้คางจินดานะครับราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับทรงสวยแบบนี้เลยครับผมแล้วก็เป็นเหลืองเงินทองนาคเป็นไม้เหลืองนะครับสวยๆแบบนี้กัดจุดแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นไก่เศรษฐีนะครับนี่ครับกัดสวยมากเลยนะครับแล้วก็ เป็น อันนี้นะครับเป็น
สีโคปู
ฤาษีโคบุตรนะครับสวยมากเลยนะครับฤาษีโคบุตรตัวนี้นะครับผม ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่ครับผมอันนี้เป็น ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเพชรมณฑลนะครับผมทรงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นอินทรรังสรรค์นะครับผมนี่ครับเริ่มกัดแล้วนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมต้นละราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมใครสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม ได้เลยครับสานิตบุญคุ้มนะครับผม ใครสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับพันธุ์อื่นๆก็มีนะครับผม นี่ครับ พันธุ์อื่นๆก็มีนะครับติดต่อสอบถามได้ทางเบอร์ศูนย์หกสี่ได้เลยนะครับ